เติบ โอ้โห อืม มาเด้อ
เหมือนเดิมดู
ยั่วๆจ้า
แล้วก็อยู่
อือหือ กูจนน้ำลายไหลแล้ว ฮัลโหล สบายดีทุกคน สบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้คือเฮาได้มาหาหมูเนาะทุกคน คือหมูเพิ่นอยู่บ้าน พี่เยอะ ผีเยอะนะ ถ้าเป็นถ้าแปลเป็นภาษาไทยแสดงว่าผีหลาย แต่ว่าเป็น อันนี้คือซื้อบ้านเด้อทุกคน ซื้อบ้านอาคาเนาะ บ้านผีเยอะเนาะทุกคน <laughs> เป็น เป็นหมู่บ้านของหมูเนาะที่ อ่าหมู่บ้านที่ใกล้กับหมู่บ้านอ่าสาวคู่เองเนาะ ใกล้ๆนึงเนาะทุกคนสิบนาทีก็ฮอตเนาะ แล้วก็ตอนนี้คือพากันมากิน มารอทุกคน นี่อยู่หัน <laughs> เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเนาะเขาสิไปกินมักลอดอยู่บอนคาต้นเลย คืออันค่อยมาหานี่ก็บ่มีจุดประสงค์อีหยังดอกทุกคน อยากมาลินหาเพิ่นเนาะ <laughs> เพราะว่าบ่ได้มาหาตั้งหลายแบบว่าปีปลายแล้ว เพิ่นก็เฮียนครูคือกัน แต่ว่าตอนนี้คือเพิ่นออกครูแล้วทุกคน เพราะว่าได้อาสาหลายปีนะอาสาเป็นสามปีสองปีสินะก็เลยว่าบ่เป็นแล้ว <laughs> บ่เป็นครูแล้วเฮียนนำกัน แต่ว่าบ่บ่สอนแล้วเด้อ แล้วสิพาทุกคนไปเบิ่งต้นมะลอดกันเนาะทุกคน นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นต้นมะหลอด เขาเอิ้นว่ามะหลอด หรือว่าอยู่ไทยเขาจะเอิ้นมะหลอดบ่ อ้าหลายสุด เฮ้อยู่เทิงหันนี่มึง หลายสุด ส้มบ่ อ่ะ <laughs> บ่ส้มวะเนี่ย <laughs> ลักตามบ่เลย <laughs> มึงแม่ป้าทุกคน โคตรหลายเลยมึงแม่ เก็บมาเก็บมา กู กูยันตก <laughs> นี่ทุกคน หลายหลาย ตอนนี้ยังบ่สุกดีเถื่อแต่ยังเป็นแบบนี้อยู่
มันไม่นะ
โอ้โห มาหลอดทุกคน คือต้องบอกเลยว่ามักหลอดนี่ มีแต่ฤดูนี่เด้อทุกคน ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งหั่นนะ อยู่บ้านก็มีคือกันแต่ว่าบ่ค่อยได้ บ่ค่อยมักกินมักหลอดปานใดเพราะว่ามันส้ม ส้มแฮงแต่ว่ามื้อนี้คือ นี่หมูเพิ่นชวนมากินก็เลยว่าสิกินคาต้นก่อน เอาสุกๆมาให้จักหน่อยดูกูสิลองเบิ่ง เอาแดงๆเด้อ แดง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  <laughs> เอามา เฮาเกี่ยมมาเฟซมาได้เลยทุกคนเจียวป่นเจียวป่น นี่ให้เพิ่นเก็บมา นี่ทุกคนประมาณนี้ ซิซิมเบิ่ง นี่มากลอดของเฮาทุกคนเป็นตาแซ่บ อืม <laughs> คือก่อนที่กินนี่เขาต้องแบบว่าบีบบีบให้มันให้มันอ่อนๆก่อนเนาะมันจึงหวานนะทุกคน กินมันจึงอร่อย นี่บีบบีบแบบนี้เด้อบีบให้มันอ่อนๆลงหน่อยนึง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จำแจ่วนี่กินเนาะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราสิลองกินกินเบิ่ง อือหือ อืมบ่สิสมปานใดนี่ บ่สมไดอืมอันหวานนี่บ่สมทุกคน อันหวานมาเลย <laughs> อันอันตัวแดงๆนี่บ่ส้มเนาะ บ่ส้มเลยทุกคนเป็นตาแซ่บ อืมนี่จำเจียวลายๆเลย อืมบ่ส้ม อร่อย มากินคาต้นฮะ อืมบ่ส้ม อร่อย นี่ทุกคน อร่อยมากเลยแก ภาษาอาคาเอิ่นว่าป่าพูโลเนาะเด้อภาษาลาวเอิ่นว่ามักหลอด แต่ว่าอยู่ไทยนี่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ่นคือกันบ่เนาะ อืม อร่อย มาเด้อมากินน้ำกันเด้อทุกคนถ้าผู้ใดที่น้ำลายบ่แตกแสดงว่าผู้นั้น <laughs> ผีเด้อ เป็นผีเด้อบ่เป็นคน <laughs> แสดงว่าต้องแตกแล้วนี่นะ อืม อร่อยทุกคน ผู้เก็บก็เก็บผู้กินก็กิน <laughs> ไป อือหือ อร่อยเผ็ด อู้อันนั้นคือแซ่บสุดอันนั้นน่ะสุกแล้วเบิ่งไหม ปลาโถ อือแกะนูยนยมาจ้ายโคยมาจ้า
Hu
ชำเจ้า อู้อยู่บ้านนี้บ่มีไผกินว่าซั่นทุกคน เฮาสิเก็บไปขายก่อน <laughs> อยู่เฮือนเฮาบ่มีอันนี้นั่นแต่ว่าอยู่เฮือนแม่เฒ่ามีได้มีหน่อยนึงบ่หลาย
嗯，
อือหือดูดูดูทุกคน มักหลอดสนิทมนๆเด้อมันจะมีหลายสนิทมีสองสนิทพู้นแหละ มันจะอ่ามีตัวสนิทยาวสนิทแบบว่ามนๆแบบนี้ นี่ นี่ทุกคนเบิ่ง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  แต่ก็แซ่บ ว้าย นี่ <laughs> มักหลอดอาเจเขาก็เปียเนี่ยจ้าจ้าเนี่ยยามาเอออยู่เสียเนาะ เฮ็ดกวนมักหลอดก็ได้ได้แต่ว่าเขาเจ้าบ่บ่เฮ็ดนะ เบิ่งไหม นี่ ปาโทเป็นหมาก หลายแฮง
ก็ขอก็ยังไม่ใช่ก็ขอก็แบบนี้ มันจะข้างกัน
ลองซิมเบิ่ง <laughs> ให้เพิ่นลองซิมเบิ่งบัดนี้เก็บมาเมื่อยแล้ว <laughs> สมอ่ะ เอาบ่สม <laughs> บ่สมแต่ว่ารับตามหมดเลย <laughs> แจ่วเฮาเกี่ยวมาทุกคน
อืม
อือหือกูจนน้ำลายไหลแล้ว
เอาอีก
อร่อย เอาอีกเอาอีกแล้วแง่เนี่ยอยู่แง่เนี่ยจะน่าชุดเนี่ย
นี่แม่น้าสียังไงแม่
No.
都不都可以不来。
<laughs>
不对，不对，没做哎，谁的这边？
ล่ะ
嗯，我没卡这卡这，嗯，把这弄掉去。
กินอยู่สวนเลยทุกคนบ่กลับเฮือนเลย แซ่บบ่
我只是那怎么？
นี่ทุกคนเฮา ขึ้นกกไม้บ่ถึงนะเฮาก็เลยต้องได้เอาไม้ซีแบบนี้เอาแล้วก็จึงเก็บน้ำลัง แล้วก็เฮาจึงไปล้างน้ำแล้วก็กิน อู้ ความหลายทุกคน ว้าเผ็ด ว้าแล้วก็จะมีพยากรณ์สิอู้ บ่ปังไอ้คือ
那个这样喏，这种路喏。
ขึ้นกกไม้ อ้ายคำโบราณเขาว่าผู้หญิงขึ้นกกไม้มันนางไม้ตัวนั้นส้มได้ทุกคน <laughs> นางไม้กกนั้นส้มได้ ความเชื่อของคนอาคา แต่ว่าตอนนี้คือเฮาขึ้นเลยส้มกับยามัน
เป็น
โอ้ย
哦，面边呀那个的。
งา 然后又去啊，
啊，这个能好的。
还有卡连弄哟。
这个的，我是这样的。
โอ้เถิง เราจะเก็บตัวที่มันซุกๆเฮ้น่าคือเสียง
这个个米料，没变呀，老米料。
เออ อ้ายบุ้งไงเฮ้ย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 มึง โอ้โหเบแซ่บ
那个
นี่นี่นี่เก็บไว้ก่อนนะนี่
啊，
เดี๋ยวกินที่นั่น อู้
这个都没想来的。
มาชื่อนี่อ๋อเลยนี่ชนะ
嗯，
啊，你去哪呢？
没去啊，那弄了，去吃大面呢。
如果来呢，啊不，俺们过个都没有，哦，是咯，
哈哈哈，
一点个呢。
哈哈，
哈哈哈。
我变样的是啊。
哎，他比人家录得点嘛。嗯哼，哦哦哦。
有关我这样大呀，弄得大娘没干呢。说米也女了，
ฮะ
啊，说米也女了，
อยู่กันในกะขาเลยนะไม่ฉี่อยู่กันนะ
个那么是个都查查了，这个阿公个做弄，公个做个等你是说不呢？
ถ้ามันมีชัวเลยว่าแม่ยาเออ อ้าสูว่าหยัง
没吃呢，没吃。呼呼呼呼呼呼呼。
อู้ย ว้าย ตัวใดอ่อนตัวใดสุกแดงๆมันจังโลนไปเมื่อไหร่ฮัน
呃，
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
没有嘞，突然来看。
บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวเอาไม้ซีเอา ไหม
都用干呢。
ตัวตัวนั้นคือดี
<laughs>
มามา
别地啦的。
เจ๊ไปยา ช่วยด้วย นี่นี่นี่ตัวนี้คือซุกเหลืองซุกแดงแดงเลยบอกไหมตอนนี้คือเฮาซี อาซิกินตัวนี้ก่อนนิดนึงเนาะ ว้าย <laughs> กินแบบนี้เลยบ่ลองกินเบิ่งเด้อทุกคน อืม ว้า เห็นพอทำไม่ทำเมื่อไหร่ เขาบ่ทาอืม บ่ทาเจียวบ่ได้ จำเจียวก่อน จำเจียวก่อนเด้อทุกคน นี่ <laughs> กินน้ำกันเด้อ ดูดูเสียยี่หยิบยังก็โหจุด <laughs> นี่ทุกคน <laughs>
啊，这这样啊，那个六个多就是。
อือ อือ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็เก็บได้ประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ตัวนี้คือเอาไปกิน <laughs> เอาไปกินอยู่เฮือนหมูกันเนาะ นี่เราเก็บได้ประมาณนี้แล้วก็เก็บใส่ซ้ำอีก เพิ่นเอาไปแล้วพุ่น พุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันตอนกินอยู่เฮือนกันเนาะทุกคน อันนี้คือเมื่อกี้เราเอาเอาไม้ซีหั่นนะก็เลยล้าง อันนี้บ่ล้างก็ได้อันนี้นะกินสดๆเลย รอตอนนี้คือเราสิล้างอันนี้ทุกคน ล้างใส่อยู่บ่นี่
哎，我就这样。
ทุกคนบึงแม่เราเก็บมาหลายเติบ โอ้โห แดงๆตัวนี้นะจะแซ่บแซ่บเดี๋ยวเราสิกินตัวนี้เบิ่ง นี่ <laughs> ใครจะเลย คนตอนนี้คือเรากลับมายำกินเนาะทุกคน ยำมาหลอกกินกัน
嗨嗨嗨！
อยู่เฮือน นี่กำลังสิยำกินเนาะทุกคน
มันจะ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 ถึงจะเนี่ยนะเนี่ย <laughs> 阿妹阿妹。我靠，这个地方好。阿妈的就。
นี่ทุกคนยำมะลอดของเราแล้วแล้ว โอ้ยน้ำลายน้ำน้ำลายไหล
我都骗了。
เจ้าสิเนาะเนาะ
阿妹个阿妹我都妈妈个几秒了啊。
กินหลายเผ็ด เอายังไม่กินเถอะ อู้ อร่อยบ่
我是。
<laughs> กินเอา นี่ทุกคนยำมะลอดของเฮาสำเร็จแล้ว
啊，
มาเด้อ
没得没得，
ยั่วๆจ้า
我有有你那个咋有你的，你吃的咋？
โกฮูลัง
嗯，特有时间。
ยั่วๆจ้า
啊，自己的，我自己头。
มาจากคาซุเนี่ย
这是
มาจากคาเซ่เนี่ย
我哪的屋子？
เจ็บท้องแน่นอน กินไรปะนี่ อืม กินไหมโอเคทุกคนตอนนี้คือเราสองคนมากินโซกันทุกคน นี่เมนูของเราเอ้ยเมนู <laughs> ส้มของเรามึงซีมึง
เมนูของเขา你这样不对啊！ <laughs> 这刚才这样这样，
เสียใจ คือเราอันเฮ็ด
这没这样。
หรือว่าเราอิ่มแล้วก็บ่จักเนาะทุกคนมันส้มกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้คือแซ่บอร่อยหวาน ตอนนี้คือส้ม หรือว่าเป็นน้ำเฮายามแบบนี้ก็บ่จักเนาะ <sighs> เผ็ดแห้งทุกคน กินให้หมดเลย <laughs>
侬别在地方嘛，有那么。
อืมโอเคทุกคนตอนนี้คือเรากินส้มกินอิหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ได้ของต้นไหนทุกคนได้มังร้อนแล้วก็ได้ผักหอมอีก อ่าอาโหเพิ่นว่าอยากให้อ่าไปกินนะอันอาโหปลูกไว้นะคือเราเป็นหมู่กันก็แม่นแน่แม่นได้ทุกคนแต่ว่าเราเป็นพี่น้องกันอีกได้ทุกคนแม่ของเราหั่นนะเป็นอาโหของค่อยเป็นน้าของค่อยหั่นนะอ่าตระกูลเดียวกับพ่อค่อยได้นี่ก็เลยว่าเป็นพี่น้องกันเนาะตระกูลบ่ห่างได้
지금 야
ตระกูลแบบคิงๆหั่นนะคิงๆเลยก็บ่แม่นแต่ว่าห่างสองสองแซงประมาณนี้เนาะก็เลยว่าเป็นพี่น้องเดียวกันเนาะทุกคนเฮาก็ไปหามาสู่กัน
我说要聊啥子？
แบบนี้ที่จริงเฮามาส่งเครื่องให้นางเพิ่นเนาะ <laughs> อย่าซะผมทุกคน <laughs> ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วสิได้ลานางเพิ่นไปแล้ว
超พันแล้ว
นางเออซื้อหยังก็ซื้ออะน้องเด้อทุกคน <laughs> เดี๋ยวย่านอัน เอฟ ซี สิถามซื้อนะ โอเค ประมาณนี้เนาะทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราได้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย บ๊ายบายแด้
너가 좋아하면 좋아하면.
<laughs>